น้อง mos แดนเซอร์ดูดีมีสกุลมาก
ครับ เท่ไหมฮะ
อ้อมแกไปเอาแดนเซอร์ที่ไหนมาโชว์แก่บนเวทีเมื่อกี้
เออ เข้าไปยาดมโอ้โหหมดหลอด
ต้องเรียกเป็นแดนเซอร์ที่เต้นไม่จบเพลงนะ
แดนเซอร์กากเกรียนมากเลย แล้วกากไม่เกรียน
จริงๆพี่ว่ามันเหนื่อยตั้งแต่ intro แล้วนะ
ผมว่ามันเพลงมันยาวกว่านี้
ไม่แต่มันใจมันเป็นแบบว่าคนดีของเรามันใจ
อ๋อ
พี่ๆน้องๆจาก EFM ของเราใจ
น้องอ้อมไปดูสภาพมันตรงหลังจากใจแล้วสิ
ครับ
จนถึงตอนนี้ยังเดินกันไม่ได้เลยนะยังนั่งแบกกันอยู่เลย
ก็เรียกว่าใจมันขาดไปเลยทีเดียว
จะขาดใจกันเลยนะคะน้องอ้อมกับน้อง
ครับผมอ่ะ
mos เนี่ยมางาน Grammy Wonderland และแน่นอนค่ะเป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของแกรมมี่ด้วยกี่ปีคะ
ครับใช้คำว่าประวัติศาสตร์เลย
ถูกต้องจ้ะ
ดูนานดี
ก็
ประวัติศาสตร์ก็ไม่ซ้ำร้องเพลงนี้เลยได้ไหมอ่ะ
อีกปีเดียวครับครบ20แล้วฮะ
อีกปีเดียวครบ 20 โอ้หน้ายังเป๊ะอยู่เลยเห็นด้วยป่ะคะ
ครับผม ฮะ อีกปีเดียว 20
ทำไมอ่ะอ้อมน้ำมันเกินเหรอ
ทำไมอ่ะ
จะไม่ถึง
อ๋อนี่มัน 20ไปแล้ว
โอ้20ไปแล้ว
นี่มันเข้ามานานมากนานมาก
ตั้งแต่เราคือลูกแก้วอะไรเนี่ย
โอ้ยลูกแก้วมันอีกทีนึงก็ย้ายกันไปแต่ว่าครั้งแรกเลยนะคะที่อ้อมเล่นคอนเสิร์ตของแกรมมี่คือคอนเสิร์ตของ mos
อ๋อ
เล่นที่ MBK น้องๆในนี้รู้จัก
อ่ะ
MBK ไหมคะ
โอ้พี่อันนานกว่า
ที่ยืนรุ่นนี้
จริงๆหรือว่า MBK
น้องเขาม.5 อยู่
คิดว่า MBK น่าจะเป็นโบราณสถานสำหรับบางคน
ครับ บรรจุแล้วใช่ไหมฮะ
เมื่อก่อนมีแดนดานามิตอยู่ชั้น8ด้วยนะ
โอ้ยไปแม่นมากอ่ะ
ตัวอ่ะ
นะคะให้พูดถึงการทำงานร่วมกันของแกรมมี่ตั้งแต่วันแรกมาถึงวันนี้น้อง mos รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผมก็แกรมมี่เป็นเหมือนครอบครัวนะครับอย่างที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นExact หรือว่าA-Time นะครับแล้วก็แกรมมี่ทุกๆคนนะรวมตัวกันจนมาถึงเป็นงานที่เรียกว่า รวมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาถึงเป็น Wonderland นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราอาจจะแยกกันทำนู่นทำนี่นะคะแต่ถึงเวลาเราเป็นหนึ่งเดียวนะคะเราเป็นครอบครัวที่ต่างคนต่างไปมีชีวิตอะไรก็แล้วแต่แต่เราจะกลับมาเจอกันเมื่อเราพร้อมและเราอยากเจอกันกับคนอื่นๆครอบครัวอื่นๆด้วยก็คือคุณผู้ฟังคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ
ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราครับ
ใช่นะครับ
น่ารักมากเลย
แล้วต้องบอกว่านี่แค่เป็นส่วนหนึ่งของการต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของ Grammy Wonderland เท่านั้นนะครับยังเหลือต้องหลายวัน
ใช่
ครับ
เชิญชวนกันมาสนุกกันได้เต็มที่รวมทั้งเวทีนี้ด้วยนี่คือช่วงแรกของวันนี้เท่านั้นกับความสนุกแบบนี้ขอเสียงดังๆอีกทีให้กับ mos และอ้อมครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะเบรกเวทีนี้ไว้สักครู่หนึ่งนะคะและเตรียมตัวพบกับซุปเปอร์สตาร์พัน